ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Mitsubishi Strada นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง ค่ะทุกท่าน Strada สี่ ประตูนะคะ ขายตามสภาพเลยนะคะ ทุกท่านรอบคันก็มีริ้วรอยตามรูปเลยนะคะ สีสันก็มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานตามกาลเวลานะคะ คันนี้นะคะเจ้าของส่งต่อในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะ สีเขียวเกียร์ออโต้ค่ะ แอร์เย็นค่ะ ช่วงล่างแน่นนะคะ สภาพโดยรวมก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ มีแต่สีนี่แหละค่ะ รอบคันนะคะ ก็มีริ้วรอยตามรูปนะคะทุกท่าน ภายในค่ะสมบูรณ์ดีนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ ทุกท่านคันหน้าเดิมๆนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอลากันไปก่อน ก่อนจากการฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ